มาขอบคุณคุณโทมัสนะคะ ที่ ในช่วงเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็มาขอบคุณที่คุณ ให้ความรักความเมตตา ความอบอุ่น เอาใจใส่ ในทุกๆด้าน ในทุกๆเส้นทางเดิน ที่ฉันไป ขอบคุณ ความรักความอบอุ่นที่เธอมีให้มา 16 ปี ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ใด ฉันจะทำอะไร เธอก็ไม่เคยทอดทิ้ง ให้เราสู้ หรือว่าให้เราฟันฝ่าอุปสรรค เพียงลำพัง วันนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอรักฉัน เธอให้ความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่น ความเอาใส่ใจ ในทุกๆด้าน โดย ไม่มีข้อ ใดบกพร่อง ขอบคุณ ที่เธอ ยื่นมือมา ปกป้องและดูแล ผู้หญิง ตัวเล็กๆคนนี้ โดยที่ ไม่มีข้อแม้อันใดๆ ไม่มี ข้อติ สินนินทาติชม จากคุณเลย คุณมีแต่ปกป้องโอบอ้อมอารีกับฉันมาตลอด ไม่ว่าฉันจะไปที่ใด ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ใด เธอก็คอย support และดูแลฉันมา 16 ปี ความสุข ของฉัน มันก็ไม่ได้ ห่างหายไปไหน เมื่อฉันมาถึง เมื่อฉันมาเจอคุณ ทุกครั้ง คุณก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยให้เรา อยู่เพียงลำพัง ขอบคุณ เทวดาฟ้าดิน ที่ส่งเธอมาให้ฉัน ขอบคุณ ทุกๆอย่าง ที่เธอให้ฉันมา คุณไม่ได้เป็นผู้ชายที่ perfect และร่ำรวย แต่ก็รวยด้วย ศีลธรรม คุณธรรม และจิตใจ ต่อให้เธอลำบากแค่ไหน เธอก็ไม่เคยทอดทิ้งให้เรา สู้เพียงลำพัง เธอไม่เคยบ่น ฉันยังจำได้เสมอวันที่เราคบกัน ในวันแรก เธอเคยบอกฉันว่า ต่อให้เธอจะมาจากไหน เป็นผู้หญิงแบบไหน ก็ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับฉัน ในเมื่อฉันรักเธอแล้ว ฉันก็ยินดีที่จะปกป้องและดูแลเธอ คำคำนี้ทำให้ฉันต้องหลงรักและรักเธอมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราสองคนก็จะไม่ทอดทิ้งกัน จะอยู่เคียงข้างและสู้ต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อย บางทีเราก็งอแงบ้าง อ่อนไหวบ้าง ตามประสาของลูกผู้หญิง แต่เธอก็อดทน และคอยประคับประคองฉันมาโดยตลอด ไม่ว่าฉันจะเป็นเช่นไร เธอก็รักและดูแลฉัน เอาใจใส่ฉันมาตลอด ขอบคุณอ้อมกอด ขอบคุณมือที่อบอุ่น ขอบคุณอ้อมกอดที่อบอุ่น ที่มอบให้ฉันเสมอมา โดยที่ฉันขาดหายไป เธอก็มาเติมเต็มความรักความอบอุ่นให้ฉันตลอดมา วันนี้ฉันจะสัญญา ไม่ว่าวันไหนหรือวันต่อๆไปอะไรจะเกิดขึ้น ฉันสัญญาว่าฉันจะรักและปกป้องเธอเช่นกัน ด้วยชีวิตของฉัน ขอบคุณนะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดี ได้ล้านล้านคำ คำว่าขอบคุณแค่นั้นเอง ใน 16 ปีที่ผ่านมา มีทั้งสุขและทุกข์ มีแต่ปัญหามากมายก่ายกอง เราก็ไม่ท้อถอย เราก็ไม่ได้ปล่อยมือกัน ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นเพียงแค่ข้อพิสูจน์ว่าเราจะอดทนและด้วยกันมากแค่ไหน แต่จะไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็ไม่ท้อถอย หรือว่าฉันก็จะไม่ปล่อยมือจากเธอเลย ฉันก็จะรักและปกป้อง และจะดูแลเธอเช่นกัน อย่างที่เธอดูแลฉันมา ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน หรือฉันจะจากโลกนี้ไป หรือเธอจากโลกนี้ไป ฉันจะจดจำเธอไว้ว่า เธอคือผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกๆด้าน ขอบคุณทุกๆเส้นทางเดิน ขอบคุณนะคะ Ich liebe dich.